การทำธุรกิจผมก็คิดว่ามันมีอะไรที่เราไม่รู้เยอะมากๆ แล้วถ้าเราขีดค่าในส่วนที่มันเป็นสิ่งที่เราไม่รู้ได้เนี่ย มันก็จะทำให้รู้สึกสบายใจขึ้น จังหวะแรกก็คือ เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะแบบออกมาเป็นธุรกิจที่ perfect สมบูรณ์หรือว่า run ได้ด้วยตัวมันเองหรือเปล่า ทุกอย่างมันก็เหมือนศูนย์มา หนึ่ง คนอาจจะมาเห็นตอน หนึ่ง ใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆมันคือแบบ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ ไปเรื่อยๆ ซึ่งแบบเรามีการ test ออกมาตลอดตลอด เราก็คิดว่าโอเค ลูกค้าเราเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มไหน เราลองไปเลือกแบบคู่แข่งของเราใน ไอ จี แล้วเราก็ไปกด follow follower ของคู่แข่งเราอะไรอย่างเงี้ยครับในตลาดที่เราคิดว่าใช่เนาะปรากฏว่ามีลูกค้าเขาติดต่อเรากลับมา แล้วก็ซื้อแล้วแบบพอเราเริ่มขายเริ่มมี response กลับมาจาก market เนี่ยมีมี feedback กลับมา เราก็จะเริ่มรู้เองว่าเฮ้ยกลุ่มไหนคือกลุ่มลูกค้าเรา แล้วเราก็ค่อยๆดูจาก behavior เขาอีกที แล้วก็ shift competitor ก็ได้เนี่ยครับคือคิดว่าเออวันแรกที่เราเริ่มเราก็ไม่ได้ชัดขนาดนี้ แต่แต่คิดว่าเราควรรู้ว่าเราจะดูใครบ้างเหมือนกัน มันก็ค่อยๆทำให้ความกลัวมันลดลง แล้วเป็นความมั่นใจมากขึ้นละกัน ผมก็คิดว่าอย่างนั้น